เจ็ดเรื่องการเงินที่ต้องสอนลูกก่อนตายค่ะ ครูเก๋ MoneyMom นะคะ เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญในอันดับต้นๆในชีวิตเลยค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่จำเป็นต้องสอนลูกก่อนที่จะปล่อยให้เขาไปเผชิญโลกกว้างด้วยตัวเองค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยทำอะไรผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ค่ะ ข้อแรกค่ะ สอนให้ลูกรู้จักมูลค่าของเงินค่ะ ว่าเงินมีคุณค่ายังไง เงินหามาได้ยังไง แหล่งที่มาของเงินเป็นยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องที่ครูเก๋อยากให้คุณแม่ ต้องสอนมากๆเลยก็คือเรื่องดอกเบี้ยทบต้นค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ต้องสอนทั้งฝั่งที่เขาได้ประโยชน์กับฝั่งที่เขาเสียประโยชน์ค่ะ ถ้าเขามีเงินได้มีรายได้ไปลงทุนหรือว่าฝากเงินเขาจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยทบต้น แต่เมื่อเขาเป็นหนี้ต้องกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเขาจะต้องเสียประโยชน์จากดอกเรื่องดอกเบี้ยทบต้น และเขาจะต้องรู้ค่ะว่าเขาได้ประโยชน์เท่าไหร่และเขาเสียประโยชน์ไปเท่าไหร่ค่ะ เรื่องที่สองค่ะต้องสอนให้ลูกเข้าใจเรื่องความเสี่ยงและผลตอบแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเริ่มโตขึ้นเขาจะต้องเอาเงินไปลงทุนใช่ไหมคะ เมื่อเขาลงไปลงทุนโดยคุณพ่อแม่ต้องเปรียบเทียบระหว่างเงินสด หุ้น พันธบัตร ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ บิตคอยน์หรืออื่นๆ คุณพ่อคุณแม่จะต้องให้เขาเรียนรู้เรื่องระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่ได้ ใช่ค่ะ ความเสี่ยงมากผลตอบแทนจะได้มาก แต่ว่าเราก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียมากเช่นกันค่ะ ข้อสามค่ะ ต้องสอนให้ลูกรู้จักวิเคราะห์ข้อเสนอทางการเงินค่ะ ไม่ว่าเขาจะโดนมีสัญญาอะไรมา เขาจะต้องอ่านทุกบรรทัด ไม่ว่าตัวนั้นจะเล็กแค่ไหนค่ะ เขาจะต้องอ่านให้ละเอียดทุกบรรทัด เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเขาจะต้องมีพันธสัญญาอะไรผูกพันโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเขาจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา เขาจะต้องรู้จักคำนวณต้นทุนที่แท้จริงได้ค่ะว่าต้นทุนที่แท้จริงรวมดอกเบี้ยนั้นน่ะเขาเสียไปเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าการใช้ก่อนจ่ายทีหลังนั่นก็มีต้นทุนทางการเงินเหมือนกันค่ะ ข้อที่สี่ค่ะเขาจะต้องรู้เท่าทันการตลาดและการโฆษณาค่ะ โดยที่เขาจะต้องรู้จักคิดวิเคราะห์และเปรียบเทียบสินค้าบริการกับผู้ขายอยู่เสมอว่าผู้ขายน่าเชื่อถือไหมสินค้าบริการให้ความ สินค้าบริการนั้นคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่าเขารู้จักเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาค่ะจะทำให้เขาเนี่ยไม่หลงไปกับกลไกการตลาดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะเขาจะต้องเข้าใจเรื่องระบบภาษีพื้นฐานค่ะเอ่อเวลาที่เขาเริ่มโตขึ้นอะเรื่องภาษีเรื่องแรกเลยที่เขาจะต้องเผชิญเมื่อเขาทำงานก็คือภาษีเงินได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้และไม่เข้าใจเรื่องนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมความพร้อมให้ลูกก่อนเลยในเรื่องนี้เขาจะได้รู้จักว่าเขาต้องเสียภาษียังไงและมีการวางแผนภาษีของเขาได้ยังไงค่ะ ข้อที่หกค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องสอนให้เขารู้จักวางแผนการเงินของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการได้มาของเงินการใช้เงินการจ่ายเงินการออมเงินหรือแม้กระทั่งการนำเงินออมไปลงทุนนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีการจัดการการเงินวางแผนการเงินของตัวเองยังไงค่ะ และข้อที่เจ็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องสอนเขาเรื่องเกี่ยวกับประกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันบ้าน ประกันรถ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพทุกอย่างเนี่ยมันให้ประโยชน์กับเขายังไง แล้วเขาควรจะต้องวางแผนในการใช้ประโยชน์จากประกันต่างๆยังไงค่ะ ซึ่งทั้งเจ็ดข้อนี้เป็นความรู้เรื่องการเงินที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสอนลูกก่อนที่จะปล่อยให้เขาไปเผชิญโลกกว้างเลยค่ะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เขาจะเกิดการตัดสินใจผิดพลาดเรื่องการเงินครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะ ซึ่งถ้าซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะสอนลูกเรื่องการเงินเริ่มต้นยังไงดีสอนอะไรบ้างดีครูเก๋มีคอร์สการเงินค่ะสำหรับเด็กหรือจริงๆแล้วคุณครูเก๋อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรียนด้วยเพื่อนำไปสอนลูกมันจะทำให้ได้ผลยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ จะมีเอกสารประกอบการเรียนให้และหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจะมีคู่มือในการทำค่ะสร้างนิสัยการเงินที่ดีพร้อม tracking สร้างนิสัยใหม่ให้ด้วยค่ะ เพื่อทำให้เขาเพื่อทำให้ลูกเนี่ยสร้างนิสัยสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้เกิดขึ้นได้จริงค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMom ไว้ด้วยค่ะ